นี่สดๆแดงๆเลยนะครับผมแล้วก็นี่ตับนะครับตับหวานบ้านเฮานี่นะครับผม เราทำการเอา นี่นะครับเนื้อนะครับ ที่เราซอยไว้แล้วนะครับลงไปในหม้อเลยนะ คนไปเห็ดไปทำให้แตกกระท้องนะครับผม ดู ที่หมีข้ามมันกันนะเป็นไหนก็ส่งเสียบเลย <laughs> อืม นี่เฮานะครับผมสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับวันนี้มาพบพ่อกับผมอีกแล้วนะครับกับ M-isaan indy นะครับผมเนี่ยนะครับผมมาเบิ่งนะครับว่าผมได้อีหยังนะครับนี่ครับผมพี่น้องวันนี้ก็ไปจัดมาจากร้านไทยนะครับผมวันนี้ก็ได้นะครับ เนื้องัวมานะครับผมวันนี้ก็อยากกินนะครับอยากกินก้อยนะครับผม แล้วก็เฮาก็ออกเงินกันนะครับกับกับพี่น้องกับพี่น้องที่นี่นะครับออกออกเงินกันผู้ละนิดผู้ละหน่อยนะครับก็ได้ ก็ได้มาเป็นเนื้องัวชุดนี้นะครับผมเพราะว่า ราคาอาหารไทยอยู่ไต้หวันเนี่ยก็เกือบสองเท่านะครับของบ้านเฮาเลยนะครับผมถ้าซื้อกินผู้เดียวก็คือบ่ไหวนะครับผมถ้าสมมติว่าซื้อกินผู้เดียวมื้อนี้ก็ก็สิได้กินมาม่าไปประมาณอาทิตย์นึงนะครับผมเอานะครับนี่นะครับสิ่งที่เราได้มาก็คือเนื้อนะครับนี่เนื้องัวนะครับผม นี่สดๆแดงๆเลยนะครับผมแล้วก็นี่ตับนะครับตับหวานบ้านเฮานี่นะครับผม นี่นะครับแต่ว่าเป็นตับของไต้หวันนะครับผมนี่สีสันสดใสขึ้นกันนะครับผม ตึงๆเลยนะครับผมวันนี้ก็ได้มาพร้อมสามสิบกีบนะครับผมนี่นะครับผมเอานะครับขออนุญาตซอยก่อนนะครับ สีซอยน้อยๆนะครับผมเพื่อสิเฮ็ดก้อยกินนะครับผม นี่นะครับผมเราก็ซอยทำการเริ่มซอยเลยนะครับผม ซอยเลยซอยเล็กๆน้อยๆนะครับผมเพื่อเฮาสิเมนูก้อยนะครับก็คือต้องซอยเอานะครับผมเพราะเอาสิฟัก ถ้าเป็นลาบก็สิเป็นการฟักเอานะครับผมแต่ว่าเขาสิเฮ็ดก้อยนะครับเขาก็ซอยน้อยๆนะครับ นี่นะครับผมซอยไปเรื่อยๆเลยครับผม ซอยทุกอย่างให้เข้ากันนะครับผมผสมกัน ถ้าเป็นซอยเขาสิเอิ้นก้อยนะครับถ้าเป็นฟักเขาสิเอิ้นลาบนะครับผม คิดว่าจังสั่นนะครับผม
เจ้าจังลองมาให้ลืมภาพเขียนเงา คือมนต์เจ้าให้หลงรัก อัปสราลงป่าตาพยานของใจเราโลกเห็น
นี่นะครับผมพี่น้องนี่หลังจากที่เราซอยเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการ เสียวลงหม้อนะครับเพื่อที่ทำการค้นลาบหรือว่าค้นก้อยนะครับหรือว่าที่ทำการปรุงนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ สูตรของผมก็จะมีนี่นะนี่นะครับเห็นขาวๆหน่อยๆนี่ก็คือเป็นการซอยกระเทียมฝอยไว้ก่อนนะครับผม นี่นะครับก็เป็นสูตรของผมที่มาเก็บกินเองนะครับผมนี่เราก็ทำการเอา นี่นะครับเนื้อนะครับ ที่เราซอยไปแล้วนะครับลงไปในหม้อเลยนะครับผม นี่นะครับผม เออเห็ดไผ่น้ำลายแตกไปพร้อมนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับนี่พี่น้อง เลือดแดงอ่องตองนะครับหยอดไปจักน้อยนะครับผมบ่บ่บ่ใส่หลายนะครับเพราะว่าเขาเห็นเป็นก้อยเพื่อเพื่อเพิ่มสีสันนะครับผม บ่ใส่หลายนะครับผมนี่นะครับ นี่พริกผงนะครับใส่ลงไปพี่น้องครับผม นี่นะครับแดงใจวายเลยนะครับขาดไม่ได้คือนี่ครับผมผงนัวนะครับผม ใส่หลายกับนัวหลายแซ่บหลายคือว่าแหละแล้วนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับข้าวคั่วนะครับผมจัดลงไปนะครับ ข้าวคั่วจัดลงไปหอมๆนะครับผม เดี๋ยวเราหาถุงบีก่อนนะครับนี่ครับผมดีครับ ร้านไหมาพร้อมนะครับ องค์ประกอบเกือบครบทุกอย่างนะครับของบ้านเฮานะครับผม ติดอยู่อย่างเดียวนะครับอยู่ไต้หวันนะครับผมบ่แม่นอยู่บ้านเฮานะครับผมเอานะครับก็คิดว่าอยู่บ้านเฮากันละกันนะครับผม อยู่ไสกะบ่หม่มอีสาน แนวกินอีสานบ้านเฮาคือเก่านะครับผมเพราะว่าเฮาเป็นคนอีสานนะครับผมนี่นะครับ ใส่บีเข้าไปนะครับผม บางคนเอื่นว่าบาบีบางคนเอื่นว่าดีนะครับแล้วแต่ผู้อื่นสุดท้ายแล้วก็คือขมอำลำคือกันนะครับผมหยอดน้ำปลาเข้าไปจักหน่อยนะครับผม ที่สำคัญเลยก็คือขาดไม่ได้คือเกลือนะครับไปเอาเกลือให้มาก่อนครับผมหรือว่าเกลือมานำนะครับผม นี่นะครับ กระปุกเกลือเขาอยู่ทั้งที่นะครับผม ขาดไม่ได้คือหยอดเกลือนะครับผม เกลือเป็นตัวซอยชูรสอย่างดีเลยนะครับผมสำหรับเนื้อวัวนะครับผม นี่นะครับพอเราใส่เข้าไปแล้วครบแล้วนะครับก็ข้นๆนะครับผม โอ้แดงใจวายเลยนะครับผม อ๋อคนโคเล่โคเล่นะครับให้เข้ากันนะครับผม โอ้ คนไปเห็ดไปทำให้แตกกระท่อมนะครับผม นี่ก็เป็น เอกลักษณ์นะครับของคนอีสานบ้านเฮานะครับเพราะว่าสิอยู่ไกลส่ำใดนะครับผม ขาดบ่ได้ก็คือเมนูนี่นะครับ เป็นลาบเป็นก้อยนี่นะครับผม อยู่อยู่ส่ำใดก็ ต้องหาอยู่หากินให้มันได้คือเก่านะครับผมเมนูนี่ขาดบ่ได้นะครับ เอา คนๆแล้วก็ซิมเบิ่งก่อนจักหน่อยเบิ่งนะเป็นจังไดนะครับผมนี่ ขออนุญาตซิมเบิ่งก่อนครับ อืม อืม แซ่บนะครับ ผมลำๆใส่กันนะครับผม อืม แซ่บแล้วนะครับ นี่นะครับสุดท้ายเราใส่หอมครับ ครับหอมนะครับหอมร่วมนะครับผม ต่อไปนะครับ คนอีกนะครับผม อืม นี่นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก้อยเฮ้านะครับ ก้อยนะครับก้อยวัวนะครับคนไทยในไต้หวันนะจ๊ะนะครับผมมาครับผม มาพี่น้องมา หาเนี่ยแซ่บๆมากินข้าวแซ่บๆไปพร้อมกันนะครับผมนี่นะครับ ดู ที่หมีข้าวมันกันนะเป็นไหนก็ส่งแซ่บเลย <laughs> อืม อืม แซ่บหลายนะครับแซ่บจะบอกไผเลยนะครับผม เอาละครับพี่น้อง ขออนุญาตนะครับ ฝากบรรยากาศไปทำนี่สักก่อนนะครับขออนุญาตหาปลาเข่ากินน้ำกันแซ่บๆไปนะครับผมกับพี่กับน้องอยู่นี่นะครับ คนไทยของเฮานะครับ ที่อยู่น้ำกันนะครับผม ครับพี่น้องผู้ใดนะครับติดอกถึกใจกับฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามาคอมเมนต์บนโน้องมวลนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทางผมน้ำแน่เด้อครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเพื่อสิบ่พลาดรับชมคลิปดีๆต่อไปสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีหลายๆครับผม นะจ๊ะ